สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูขวัญอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่ที่การผันวรรณยุกต์ สำหรับการผันวรรณยุกต์วันอาทิตย์ที่ผ่านมา เรารู้จักกับรูปและเสียงวรรณยุกต์ไปแล้ว และรู้จักกับการใช้นิ้วมือวิเศษของเรามาช่วยในการผันวรรณยุกต์ วันนี้เรามาพบกับการผันวรรณยุกต์กับอักษรสามหมู่ แต่ว่าเราจะยังใช้นิ้วมือวิเศษของเรามาช่วยในการผันนะคะ พร้อมแล้วเตรียมมือของตัวเองมาเลย การผันวรรณยุกต์กับอักษรสามหมู่ มาดูอักษรหมู่ที่หนึ่งก่อนเลย นั่นคือหมู่อักษรกลาง อักษรกลางเราท่องว่าไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง จำได้ใช่ไหมคะ หมวดอักษรกลางง่ายมากเลย อักษรกลางใช้วรรณยุกต์อะไร ก็จะได้เสียงวรรณยุกต์นั้น เช่นคำว่าก้าง เห็นไหมคะ ก้างใช้ไม้โท เสียงของก้างก็คือเสียงโท เดี๋ยวเราไปฝึกผันคำว่าก้างกันดีกว่า มาผันพร้อมกันนะคะ กาง กาง ก้าง กาง กาง เอ๊ะ ก้างได้เสียงอะไรนะ อีกครั้งนะคะ พร้อมกันค่ะ กาง กาง ก้าง ก้าง กาง ใช่แล้ว ก้างได้เสียงวรรณยุกต์โทนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ อีกหนึ่งคำค่ะ เรามาหาเสียงวรรณยุกต์ของคำว่าป๋ากันนะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า อีกครั้งนะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ใช่แล้วค่ะ เสียงวรรณยุกต์ของคำว่าป๋าก็คือเสียงจัตวานั่นเอง เอ๊ะ แต่ถ้าคุณครูอยากได้เสียงวรรณยุกต์ของคำว่าป่า ป่าจะได้เสียงอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ป่าอยู่ตรงเสียงเอก คือเสียงวรรณยุกต์เอกค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มาผันคำว่ากวางกันบ้างค่ะ กวาง กวาง กว้าง กวาง กวาง อีกครั้งนะคะ กวาง กวาง กว้าง กวาง กวาง กวางได้เสียงอะไรคะ ใช่แล้ว กวางได้เสียงวรรณยุกต์สามัญ ต่อไปมาดูการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันบ้าง อักษรกลางเมื่อกี้ง่ายมากเลย เพราะว่าได้ใช้วรรณยุกต์อะไรก็จะได้เสียงวรรณยุกต์นั้น อักษรสูงก็เช่นกันค่ะ ใช้วรรณยุกต์อะไรก็จะได้เสียงนั้น เอ๊ะ แต่ว่าอักษรสูงที่เราท่องกันว่าขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐีนั้น มีเสียงวรรณยุกต์แค่สามเสียงเท่านั้นนะคะ อักษรสูงผันวรรณยุกต์ได้แค่สามเสียงนั่นคือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาเท่านั้น ไปดูคำว่าห้ามกันค่ะ มาผันคำว่าห้ามด้วยกันนะคะ ห้าม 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 หาม คำว่าห้ามได้เสียงอะไรนะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้าม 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 หาม หาม ใช่แล้ว คำว่าห้าม ใช้วรรณยุกต์โทได้เสียงโทนั่นเอง เพราะเป็นอักษรสูงใช้วรรณยุกต์อะไรก็จะได้เสียงนั้น มาดูคำว่าเสือกันบ้างค่ะ เสื้อ เสือ เสื้อ เสือ เสือ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนเตรียมมือค่ะ เสื้อ เสือ เสื้อ เสือ เสือ ใช่แล้ว อักษรสูงถ้าไม่มีวรรณยุกต์จะได้เสียงจัตวานะคะ สรุปแล้วเสืออยู่นิ้วก้อยได้เสียงจัตวาเก่งมากเลยค่ะ มาดูคำว่าข่าวกันบ้าง พร้อมนะคะ ข่าว ข่าว ข้าว ขาว ขาว อีกครั้งหนึ่งนะคะ ข่าว ข่าว ข้าว ขาว ขาว ข่าว ข่าว ใช่แล้วค่ะ อักษรสูงคำว่าข่าว ใช้วรรณยุกต์เอกได้เสียงเอกเก่งมากเลยค่ะ ต่อมามาดูอักษรต่ำกันบ้างนะคะ อักษรต่ำคำเป็นผันได้สามเสียงเหมือนกันค่ะ แต่เทคนิคการจำอักษรต่ำนะคะ นั่นก็คือวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์จะไม่ตรงกับรูปวรรณยุกต์นั่นเอง อย่างเช่น ถ้าใช้ไม้เอก เสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงโท และถ้าใช้ไม้โท เสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงตรี แต่ถ้าไม่มีวรรณยุกต์จะได้เสียงสามัญ เพราะฉะนั้นอักษรต่ำผันได้สามเสียงนั่นคือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีนะคะ มาดูคำว่าค้างกันค่ะว่าได้เสียงอะไร พร้อมกันนะคะ คาง ข่าง ข้าง ค้าง ขาง อีกครั้งหนึ่งนะคะ คาง ข่าง ข้าง ค้าง ขาง ใช่แล้ว ค้างใช้วรรณยุกต์โทได้เสียงตรี มาดูคำว่าพ่อกันบ้างค่ะ พอ พอ พ่อ พอ ผอ อีกครั้งหนึ่ง นิ้วมือวิเศษบอกข้าเถิดคำว่าพ่อได้เสียงอะไร พอ พอ พ่อ พอ ผอ ใช่แล้วพ่อใช้ไม้เอกจะได้เสียงโทนะคะ มาดูคำว่าฟื้นกันบ้าง ฟืน ฝืน ฟื้น ฟื้น ฝืน อีกครั้งนะคะ ฟืน ฝืน ฟื้น ฟื้น ฝืน ใช่แล้ว ฟื้น ได้เสียงตรี เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆของครู จบกันไปแล้วกับการผันวรรณยุกต์ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ